ในประวัติศาสตร์การพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารของประเทศไทย หนึ่งในความสำเร็จที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในยุคปัจจุบันก็คือการก้าวเข้าสู่การสร้างและพัฒนาเครื่องบินรบสมัยใหม่ที่ถูกขนานนามว่าเป็น เครื่องบินที่ครองน่านฟ้าได้ในพริบตา นี่ไม่ใช่เพียงแค่การพัฒนาเทคโนโลยีธรรมดา แต่เป็นการประกาศจุดยืนบนเวทีโลกว่ากองทัพไทยพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่ความทันสมัยในระดับที่สามารถแข่งขันกับนานาชาติได้ ความสำเร็จครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของกองทัพ แต่ยังเป็นความภาคภูมิใจของทั้งชาติที่สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพทางวิทยาการ วิศวกรรม และความมุ่งมั่นของนักวิจัยไทยที่ไม่เคยหยุดนิ่ง หลายคนอาจตั้งคำถามว่าเหตุใดประเทศไทยจึงต้องลงทุนอย่างมหาศาลในการพัฒนาเครื่องบินรบใหม่ คำตอบนั้นซ่อนอยู่ในความเป็นจริงของโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์และการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารที่รุนแรงยิ่งกว่าที่เคยมีมา การครอบครองอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยจึงเปรียบเสมือนการสร้างเกราะป้องกันประเทศและการสร้างอำนาจต่อรองบนเวทีระหว่างประเทศ การที่กองทัพไทยสามารถพัฒนาเครื่องบินที่ทันสมัยได้ด้วยตนเอง ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของยุทธศาสตร์ แต่ยังเป็นการลดการพึ่งพาจากต่างชาติ และเสริมสร้างความมั่นคงในระยะยาว เครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ตั้งแต่ระบบเรดาร์ตรวจจับระยะไกลที่สามารถจับเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย ระบบอาวุธที่สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ไปจนถึงโครงสร้างของตัวเครื่องที่ถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูงและสามารถบินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียงอย่างมั่นคง ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการนำเทคโนโลยีล่องหนหรือ stealth technology มาประยุกต์ใช้ทำให้เครื่องบินยากต่อการถูกตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรู สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความจริงจังของกองทัพไทยที่ไม่ได้เพียงแต่ซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศมาใช้ แต่ยังมีส่วนร่วมในกระบวนการวิจัย พัฒนาและปรับปรุงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและความต้องการของประเทศ หนึ่งในสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดคือการที่นักวิศวกรและนักบินทดสอบชาวไทยได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การออกแบบทดสอบระบบไปจนถึงการบินจริงข้อมูลทุกอย่างที่ได้จากการทดสอบถูกนำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้เครื่องบินมีประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อมีการทดสอบบินครั้งแรกภาพที่เครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าถูกเผยแพร่ออกไปทำให้ผู้คนจำนวนมากรู้สึกตื่นเต้นและภาคภูมิใจ เพราะมันไม่ใช่เพียงเครื่องจักรโลหะที่บินได้ แต่คือสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทย นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงบทบาทของเครื่องบินรุ่นใหม่นี้ในทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการบินในประเทศ เนื่องจากโครงการดังกล่าวได้เปิดโอกาสให้อุตสาหกรรมย่อยภายในประเทศมีส่วนร่วมในการผลิตชิ้นส่วนต่างๆทั้งในด้านวิศวกรรมเครื่องกลอิเล็กทรอนิกส์วัสดุศาสตร์และระบบซอฟต์แวร์ผลลัพธ์ก็คือการสร้างงานการพัฒนาทักษะและการยกระดับความสามารถของบุคลากรไทยในวงกว้าง ที่สำคัญคือยังทำให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่สามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาในภาคพลเรือนได้อีกด้วย เมื่อพูดถึงความสามารถในการปฏิบัติการ เครื่องบินรุ่นนี้ไม่เพียงแต่สามารถใช้ในพานกิจการรบทางอากาศเท่านั้น แต่ยังสามารถทำหน้าที่ในหลายมิติ เช่นการลาดตระเวนการสนับสนุนภาคพื้นดินการป้องกันน่านฟ้า และแม้กระทั่งการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกรณีเกิดภัยพิบัติ ด้วยความอเนกประสงค์เช่นนี้จึงทำให้เครื่องบินรุ่นใหม่นี้ถูกมองว่าเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าอย่างยิ่งในการสร้างเสถียรภาพให้กับประเทศ ในอีกมุมหนึ่งความสำเร็จครั้งนี้ยังส่งผลเชิงจิตวิทยาต่อประชาชนไทย เพราะในอดีตหลายครั้งที่เรามักจะได้ยินข่าวว่าประเทศต้องพึ่งพาการนำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์จากต่างชาติ และมักถูกมองว่าเรายังตามหลังประเทศที่มีอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศขนาดใหญ่ แต่วันนี้ภาพนั้นเปลี่ยนไปเมื่อประเทศไทยสามารถยืนหยัดและพัฒนาเครื่องบินรบที่ทัดเทียมในเวทีโลกได้ด้วยตัวเอง จึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะเยาวชนที่สนใจในสายวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม และการบินว่าพวกเขาสามารถมีส่วนร่วมในการสร้างสิ่งยิ่งใหญ่เพื่อประเทศได้เช่นกัน แม้ความสำเร็จครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่น่ายินดี แต่กองทัพไทยก็ยังคงไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาต่อไป มีการวางแผนวิจัยรุ่นถัดไปที่อาจนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มาใช้ในการควบคุมการบิน การบูรณาการระบบอาวุธที่อัจฉริยะมากขึ้น รวมถึงการสร้างเครือข่ายการรบที่เชื่อมโยงกับระบบอวกาศและดาวเทียม ความคิดเหล่านี้อาจดูเหมือนอนาคตไกล แต่จากสิ่งที่ประเทศไทยสามารถทำได้ในวันนี้ ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นเมื่อเรามองย้อนกลับไปการที่ประเทศไทยมีเครื่องบินรบสมัยใหม่ที่สามารถครองน่านฟ้าได้ในพริบตา ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องขององค์การทหารเท่านั้น แต่มันคือภาพสะท้อนของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี วิทยาการความมุ่งมั่นและความสามัคคีของผู้คนที่อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จนี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญ ที่แสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ตาม แต่สามารถเป็นผู้สร้างนวัตกรรมที่ทรงพลังได้เช่นกัน และเมื่อเครื่องบินเหล่านี้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า มันก็เป็นดั่งสัญลักษณ์ที่บอกกับทั้งโลกว่า ประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะยืนหยัดในฐานะชาติที่มีความแข็งแกร่งและศักยภาพในการปกป้องอธิปไตยของตนเองอย่างภาคภูมิใจ การพูดถึงเครื่องบินรบสมัยใหม่ของประเทศไทยในครั้งนี้ยังทำให้เราได้ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของกองทัพไทยเองด้วย เพราะไม่ใช่เพียงแค่การซื้ออาวุธใหม่มาใช้ แต่คือการพัฒนาแนวคิดและกลยุทธ์ในการป้องกันประเทศที่สอดคล้องกับโลกยุคใหม่ อดีตกองทัพไทยเคยพึ่งพาเครื่องบินรบจากประเทศมหาอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกายุโรปหรือแม้แต่ประเทศในเอเชียแต่วันนี้เราได้เห็นการขยับครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนจากการเป็นผู้บริโภค มาเป็นผู้สร้างสรรค์และผู้พัฒนา สิ่งนี้สะท้อนถึงความมั่นคงทางความคิดและการวางรากฐานระยะยาว เพราะเมื่อประเทศสามารถผลิตและพัฒนาเครื่องบินรบได้เอง ก็หมายความว่าเรามีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะปรับแต่งให้เหมาะกับภูมิศาสตร์แบบใด จะเลือกติดตั้งอาวุธชนิดไหนและจะตอบสนองต่อภัยคุกคามอย่างไร โดยไม่ต้องรอการอนุญาตหรือเงื่อนไขจากต่างชาติ ความเป็นอิสระเช่นนี้คือสิ่งที่หลายประเทศในภูมิภาคต่างใฝ่ฝัน แต่ไม่ใช่ทุกประเทศที่จะสามารถทำได้ ในเชิงกลยุทธ์เครื่องบินรบที่สามารถขึ้นบินและปฏิบัติการได้ภายในเวลาอันสั้นนั้นเปรียบเสมือนดวงตาที่คอยสอดส่องท้องฟ้าและเกราะป้องกันที่พร้อมจะโต้ตอบศัตรูในทันที ความเร็วในการขึ้นบินและการตอบสนองคือหัวใจสำคัญขององค์การป้องกันน่านฟ้า และเมื่อกองทัพไทยมีขีดความสามารถนี้ จึงทำให้ศัตรูหรือผู้ไม่หวังดีต้องคิดหนักก่อนจะละเมิดอธิปไตยของไทย เพราะรู้ดีว่าการโจมตีเพียงเสี้ยววินาทีอาจถูกตอบโต้กลับอย่างรุนแรง อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้ได้กลายเป็นศูนย์รวมของความร่วมมือในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานวิจัยของรัฐ มหาวิทยาลัยวิศวกรเอกชนรวมถึงพันธมิตรระหว่างประเทศที่เข้ามาร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ การบูรณาการเช่นนี้ไม่เพียงแต่ทำให้โครงการประสบความสำเร็จเท่านั้น แต่ยังทำให้เกิดระบบนิเวศด้านนวัตกรรมการบินที่สมบูรณ์ขึ้นในประเทศไทยเมื่อมีระบบนิเวศที่แข็งแรงการต่อยอดไปสู่เทคโนโลยีอื่นเช่นอากาศยานไร้คนขับดาวเทียมหรือแม้แต่การสำรวจอวกาศก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ในสายตาของนานาชาติความสำเร็จนี้ยิ่งทำให้ประเทศไทยได้รับการจับตามองมากขึ้น หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่างเริ่มหันมาพิจารณาความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีการทหารกับไทย เพราะมองเห็นถึงศักยภาพที่เติบโตขึ้นอย่างชัดเจน ความสัมพันธ์เช่นนี้อาจนำไปสู่การสร้างพันธมิตรที่แน่นแฟ้นขึ้นและเป็นการยกระดับสถานะของประเทศไทยในเวทีโลกให้มีน้ำหนักและบทบาทที่มากกว่าเดิม ในมิติของสังคมความภาคภูมิใจที่เกิดจากการพัฒนาเครื่องบินรบใหม่ไม่เพียงแต่สะท้อนอยู่ในสายตาของประชาชนไทย แต่ยังปลุกแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่ฝันอยากเป็นนักบิน วิศวกรหรือผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีอากาศยาน หลายโรงเรียนและมหาวิทยาลัยได้เริ่มปรับหลักสูตรเพื่อรองรับความสนใจนี้ เปิดโอกาสให้เยาวชนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบินและอวกาศมากขึ้นนี่จึงไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จของกองทัพ แต่ยังเป็นการลงทุนในอนาคตของชาติผ่านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ แม้ว่าโครงการดังกล่าวจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แต่ก็มิได้หมายความว่าจะปราศจากความท้าทาย เพราะการดูแลบำรุงรักษาและการพัฒนาต่อเนื่องล้วนต้องอาศัยงบประมาณและบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญสูง นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีโลกก็รวดเร็วมาก การที่ไทยจะก้าวให้ทันและไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังจึงเป็นเรื่องที่ต้องใช้วิสัยทัศน์ยาวไกลและความร่วมมืออย่างต่อเนื่อง แต่จากสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทยมีศักยภาพเพียงพอที่จะเดินหน้าต่อไป ภาพที่เครื่องบินรบสมัยใหม่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในวันที่ทดสอบบินจริง ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ธรรมดา แต่เป็นเสมือนข้อความที่ส่งออกไปยังทั้งโลกว่าประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของความมั่นคง ความมั่นใจและความศรัทธาในศักยภาพของตนเองทุกครั้งที่เครื่องยนต์คำรามและปีกเหล็กแหวกอากาศ ก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งการยืนยันว่า ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ตามอีกต่อไป แต่คือผู้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่โลกต้องหันมามองด้วยความเคารพ และทั้งหมดนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยหากขาดความร่วมมือ ความอดทนและความมุ่งมั่นของคนไทยจำนวนมากที่อยู่เบื้องหลัง ทั้งทหารวิศวกรนักวิจัยนักบินและแม้กระทั่งประชาชนที่คอยส่งแรงใจ ความสำเร็จนี้จึงไม่ใช่ของใครคนหนึ่งหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่เป็นความสำเร็จร่วมกันของทั้งชาติ เป็นความภาคภูมิใจที่ทุกคนสามารถแบ่งปันและสืบทอดไปสู่คนรุ่นถัดไป